สวัสดีครับนี่คือคิดไซโค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซโค้งอยู่กับผมเจ วรปัฐนะครับวันนี้อยากจะเล่าข่าวสารในวงการฟุตบอลที่โหมีให้ติดตามกันเยอะมากๆหลากหลายเรื่องราวนะครับซึ่งแน่นอนอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราตามธรรมเนียมนะครับสำหรับคนที่ดูช่องเราแล้วยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับกดเข้ามาได้เลย Subscribe ใน YouTube ที่ชื่อว่าคิดไซโค้งนะครับมาร่วมเป็น 300,000 Subscribe ไปพร้อมๆกันใน TikTok ใน Facebook นะครับแล้วก็ในเว็บไซต์ด้วยนะครับขอบคุณทุกช่องทางที่ขึ้นอยู่ตรงนี้กดติดตามได้เลยนะครับแล้วก็กิจกรรมดีๆมีมาฝากเหมือนเช่นเคยนะครับกับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างโอ้โหนี่เลยครับเต็มตู้นะครับคอบอลคอช้างคอเดียวกันนะครับเพื่อนซีคอบอลอย่างพวกเรานะครับจะต้องมาร่วมสนุกกันและง่ายๆเลยนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนกับกิจกรรมในช่วงที่เราต้องเชียร์ฟุตบอลยุโรปไปพร้อมๆกันเพียงแค่แชร์คลิปนี้ครับให้เป็นสาธารณะนะครับคุณก็มีโอกาสที่จะรับเสื้อมาเลยครับ จริงๆก็คือเสื้อตัวที่ผมใส่แหละแต่ว่าอ่ะชูให้ดูหน่อย นี่เป็น Limited Edition นะ ด้านหลังแบบนี้นะครับ เดี๋ยวของผมก็ได้ นี่ของผมที่ใส่ไซส์ L นะครับอาจจะดู oversize จากไซส์จริงหน่อยนะครับก็ทรงก็เหมือนกับเป็นเสื้อวินเทจเสื้อเรโทรเหมือนกันสวยเลยนะครับใครสนใจเสื้อช้าง X กับ Ari Classic Jersey รุ่น Limited Edition ที่ผมใส่อยู่เนี่ยนะครับก็สามารถใส่ไปกับเพื่อนซีจำนวน5รางวัลรางวัลละ2ตัวนะครับผมแจกให้เลยฉะนั้นติด Hashtag เชียร์บอลยุโรปกับช้าง Hashtag ช้าง X คิดไซโค้ง Hashtag คอบอลคอช้างคอเดียวกันแล้วก็แท็กเพื่อนซีที่เชียร์บอลยุโรปสุดมันไปด้วยกันเราจะประกาศผลผู้โชคดีทั้งหมดนะครับในวันอังคารที่16กรกฎาคมนี้ทางหน้า Facebook ของคิดไซโค้งครับอ่ะว่าแล้วครับคอบอลคอช้างคอเดียวกันเพื่อนซีคอบอลก็เอาซะหน่อย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง อ่ะเอาหน่อย มาโอ้ มันจะไปดื่มคนเดียวได้ไงเล่า มา โอ้ชนเบาน้ำกระเด็นเลย อ๋อสุดยอดคอบอลคอช้างคอเดียวกันข่าวสารวันนี้มีอะไรบ้างไปดูกันเลย
ณตอนนี้นะครับก็เข้าสู่ช่วงตลาดใกล้จะวายแล้วนะครับถึงแม้ว่ากรอบเวลาของการลงทะเบียนซื้อขายนักเตะจะยังเหลืออีกเยอะเลยก่อนที่ซีซั่นใหม่จะเริ่มขึ้นแต่ผมว่า1เดือนหลังจากนี้ทุกทีมคงเดินหน้าโฟกัสที่การฝึกซ้อมและก็หลายคนที่ยังปิดดีลไม่ได้เนี่ยยังไงก็คงต้องมาภายในไม่เกินสัปดาห์นี้กันหมดแล้วนะครับ โดยวันนี้ครับเราเริ่มพูดคุยกันที่เรื่องของนครปฐมยูไนเต็ดกันก่อนหลังจากที่ตอนจบซีซั่นเนี่ยแฟนบอลหลายคนก็ใจหายนะครับพวกเขาประกาศปล่อยนักเตะออกจากทีมแบบยกเข่งถึง20รายด้วยกันแต่ตอนนี้ก็มีการเสริมเข้ามาอย่างต่อเนื่องตัวต่างชาติได้ครบแล้วครับทั้งแนวรับและก็แนวรุกส่วนนักเตะไทยก็มารัวๆเลยนะครับช่วงหลังล่าสุดพวกเขาก็ได้ตัวนักเตะลูกครึ่งในแผงกองกลางแม้ว่าจะมีทั้งนันทวัฒน์กกฝ้ายและก็ทัชชานนท์นคราวงศ์อยู่แล้วแต่ก็ยังไปคว้าตัวฮาวาดามิดฟิลด์ดาวรุ่งในวัย 22 ปีที่เคยมีประสบการณ์เล่นลีกนอร์เวย์มาแล้วเสริมทีมตัวของนักเตะเนี่ยก็เคยค้าแข่งกับหลายสโมสรในไทยเริ่มจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแต่ก็แจ้งเกิดไม่สำเร็จก่อนย้ายไปอุทัยธานีต่อด้วยชัยนาทด้วยสัญญายืมตัวแล้วก็กลับไปเล่นในนอร์เวย์ชั่วคราวกับทางนอร์โด FK แล้วก็กลับมาไทยอีกรอบหนึ่งครับเล่นในลีกรองส่วนใหญ่เลยไล่ตั้งแต่พัทยายูไนเต็ดแพร่ยูไนเต็ดแล้วก็ล่าสุดกับคัสตอมยูไนเต็ดซีซั่นที่ผ่านมาก็ลงเล่นให้กับสิงห์ในด่านไป 27 นัดในทุกรายการยิงไป 1 ลูกกับ 2 แอสซิสต์ก็เป็นตัวหลักเลยนะครับแต่จะสอดแทรกได้ไหมเนี่ยก็อยู่ที่การฝึกซ้อมที่อักบานาบาสต้องเป็นคนประเมินอีกทีหนึ่งปีที่ 2 ของเสือป่าราชาในเวทีลีกสูงสุดเนี่ยวัตถุดิบใหม่ด้วยจะสามารถปรุงแต่งได้ดีขนาดไหนกับกรอบเวลาที่น้อยลง กับนักเตะที่เสริมเข้ามาใหม่รวมกันถึง15รายด้วยกันก็น่าลุ้นเลยล่ะครับแต่ผมบอกเลยว่าไม่ง่ายแน่นอนไม่มีเซอร์ไพรส์เหมือนในปีที่ผ่านมาสำหรับนครปฐมยูไนเต็ดถ้าเกิดจะอยู่ต้องยืนระยะให้ได้ด้วยฝีมือจริงๆแต่มีประสบการณ์แล้วจากซีซั่นที่ผ่านมาถ้าต้นซีซั่นเสือป่าราชาไม่ดีเหมือนฤดูกาลที่แล้วแล้วเลข2ไม่เสริมแล้วเกมในบ้านไม่ได้แข็งแกร่งปัจจัยแวดล้อมทั้งหมดจะทำให้พวกเขาเนี่ยจมอยู่ใน red zone อย่างแน่นอนจากนั้นไปที่น้องใหม่อย่างระยอง FC นะครับเต็งหนึ่งที่ถูกมองว่าตกชั้นอย่างแน่นอนเพราะว่างบประมาณทำทีมน้อยที่สุดในลีกแต่ก็เดินหน้าฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องแล้วครับหลังการมาของคาร์ลอส เอดูอาโดกุนซือชาวบราซิลที่กลับมาทำงานในไทยอีกครั้งหนึ่งก็มีการปล่อยนักเตะออกไปเยอะเสริมมาใหม่ก็เยอะเช่นเดียวกันขาออกเนี่ยประมาณ12รายส่วนขาเข้านะครับยังเหลือต่างชาติอีก2โควต้าที่พวกเขาต้องเติมให้เต็มตอนนี้เนี่ยก็เข้ามาเพิ่มนะครับเป็น3นักเตะต่างชาติแบ่งเป็น2ตัวต่างชาตินอกทวีปเอเชียและก็มีนักเตะโควต้าอาเซียนโดยก่อนหน้านี้เนี่ยตัวอาเซียนของระยองเนี่ยก็มีลวินโมอ่องอยู่แล้วนะครับตัวทีมชาติเมียนมาซึ่งล่าสุดโควต้าอาเซียน1คนไม่ใช่ใครที่ไหนครับคุ้นเคยในการค้าแข้งในไทยเป็นอย่างดีกับหลายสโมสรนั่นคืออามานิอากินาโดกองหลังร่างบึกชาวฟิลิปปินส์นะครับอากินาโดเนี่ยเล่นกับตราด FC หนองบัวพิชยะนครราชสีมาแล้วก็กลับมาอยู่กับตราดอีกครั้งหนึ่งในซีซั่นที่ผ่านมาลงสนามทั้งหมด15เกมทำไป1ลูกโดยจำนวนแมตช์น้อยลงเนื่องจากว่าเขาเจ็บในช่วงต้นซีซั่นแต่พอฟิตสมบูรณ์เนี่ยก็ยึดตัวหลักได้อย่างต่อเนื่องเหมือนเดิมและดีกรีก็ยังติดทีมชาติฟิลิปปินส์ด้วยนะครับเพราะว่าอายุอานามยังไม่ได้เยอะเพิ่ง29เองก็ถือว่าอยู่ในช่วง peak ด้วยซ้ำไปแต่ว่าชื่อของเขาเนี่ยอาจจะ ดูเก่าไปหน่อยกับบอลไทยแต่ก็การันตีได้ว่าเป็นของดีที่เหมาะสมกับทีมในเกรดน้องใหม่ถ้าเป็นเกมที่ต้องตั้งรับแล้วก็รอการโต้กลับเน้นการสกัดบอลอามานี่อากิโนโดตอบโจทย์แน่นอนครับไปกันที่สุโขทัยค้างคาวไฟครับดีไม่ดีไม่รู้แต่ว่ามีกิมมิคในการเปิดตัวเน้นในเวลาหากินตอนกลางคืนครับช่วงเที่ยงคืนเนี่ยเขาจะมีการเปิดตัวนักเตะใหม่มาตลอดซึ่งณตอนนี้ครับตัวโควต้าเอเชียเหมือนมาอีกหนึ่งรายแล้วนั่นก็คืออิโตะอิชิโมโตะกองกลางชาวญี่ปุ่นในวัย 21 ปีครับถือว่าเป็นดาวรุ่งที่อายุยังน้อยเลยนะครับมาค้าแข้งในไทยเนี่ยโปรไฟล์ก็อาจจะไม่ได้หรูหราฟู่ฟ้ามากนักแต่อาจจะเข้ามาเป็นโควต้าในการ standby ในแผงมิดฟิลด์นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็เป็นเด็กปั้นของสโมสรกิราวานส์ก่อนจะย้ายไปอยู่กับทางบาลายชิโมโนเซกิและก็เพิ่งจะกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่น ทำให้ค้างคาวไฟก็จะใช้โควต้าต่างชาติ 4+2 นะครับเป็น4นักเตะต่างชาตินอกทวีปเอเชียก็มีจอห์นบาโจที่หลงเหลืออยู่จากชุดเก่าในซีซั่นที่แล้วต่อด้วยมาเทอุสลีมากองหน้าใหม่ที่ได้ตัวมาจากราชบุรีและก็กองหลังอย่างคลาวดิโอโดนัสซิเบนโตยังเหลืออีกหนึ่งที่นั่งนะครับส่วนโควต้าเอเชียก็จะเป็นฮิคารุมัตสึอิที่ย้ายมาร่วมทีมก่อนหน้านี้และอิชิโมโตะอีกรายหนึ่งดังนั้นจิ๊กซอว์ของสุโขทัยเนี่ยใกล้จะสมบูรณ์แบบแล้วล่ะครับมาต่อกันที่บรรดานักเตะลูกครึ่งกันหน่อยหลังจากที่หลายคนก็ยังไม่มีต้นสังกัดแต่ตอนนี้เริ่มจะหาที่ลงกันได้หมดแล้วครับเริ่มจากในรายของจักริดลาดตระกูลที่หมดสัญญากับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหลังจากเซ็นไป3ปีและก็ไม่ได้ไปต่อกับพีทีประจวบหลังจากตกลงสัญญารายละเอียดกันไม่ได้ก็มีการคาดการณ์ว่าก่อนหน้านี้จะกลับไปค้าแข้งที่ฝรั่งเศสอีกครั้งหนึ่งแต่กลายเป็นว่ามีข้อเสนอจากประเทศไทยให้เขากลับมาร่วมงานอีกครั้งซึ่งแจ็คเนี่ยก็กลับมาอยู่ที่ไทยเดินทางไปซ้อมที่อัลพายฟุตบอลแคมป์ที่เชียงใหม่กับอุทัยธานีได้สักพักแล้วนะครับก็ถือว่าช้างป่าห้วยขาแข้งเนี่ยกลายเป็นทีมที่สะสมบรรดานักเตะลูกครึ่งเลยก็ว่าได้ซึ่งตัวของแจ็คเองน่าจะมาเติมเต็มแท็กติกของโค้ชโบจักรพันธ์ปั่นปีในตำแหน่งตัวรุกริมเส้นหรือว่าอาจจะถอยไปเล่นตำแหน่งแบ็คเหมือนที่เขาเคยทำให้เห็นมาแล้วสมัยอยู่กับประจวบจนมีชื่อติดทีมชาติไทยในยุคของมาโนโพกิ้งส่วนซีซั่นที่ผ่านมานะครับกับต่อพิฆาตก็ลงสนามไป 24 นัดทุกรายการยิงไป 1 ลูกกับ 1 แอสซิสต์จากนั้นไปที่แบงคอกยูไนเต็ดครับหลังจากปิดดีลตัวต่างชาติ 2 รายเปิดตัวไปแล้วแบบรายวันไล่ตั้งแต่ลูก้าอาดิชตัวรุกริมเส้นฝั่งซ้ายที่มาแทนที่ของวันเดอร์ลุยส์แล้วก็ลิไจโรซิปโควิชอีกหนึ่งกองหน้ากึ่งปีกที่จะมาเติมเต็มเกมรุกซึ่งตำแหน่งสำคัญคือกองหน้าตัวเป้าที่ BU เนี่ยต้องหามาแทนวิลเลนโมต้าแบบจริงๆจังๆและปรากฏว่าพวกเขาเนี่ยไปเลือกใช้โควต้าเอเชียเป็นรายที่3ภายในทีมนะครับหลังจากเปิดตัวมุเซนอัลกัสเซนีดีกรีทีมชาติโอมานดังนั้นโควต้าต่างชาติของ BU ในซีซั่นใหม่คือ 3+3 ครับก็มาแปลกเหมือนกันในรูปแบบนี้เพราะส่วนใหญ่เนี่ยเขาทำ 4+2 คือ 4 ต่างชาตินอกทวีปเอเชียกับ 2 โควต้าเอเชียแต่ BU เนี่ยเป็น 3 ต่างชาตินอกโควต้าเอเชียคือเอเวอร์ตันที่ยังอยู่เหมือนเดิมในตำแหน่งกองหลังมีลูก้าอาดิชตัวริมเส้นและก็ลิเจโรซิปโควิช กองหน้ากึ่งปีกอีก1คนส่วนโควต้าเอเชียมีตัวเดิมอยู่นะครับทั้งบราซิลจูราดีแล้วก็มามุดเอดส่วนอากาเซนี่เนี่ยเข้ามาเสริมเป็นรายที่3อากาเซนี่ปัจจุบันอายุเพิ่ง27ครับก็ถือว่าอยู่ในช่วงพีคเลยสูง184เซนติเมตรถือว่าอาจจะไม่ได้มากมายนักในตำแหน่งกองหน้าแต่ถ้าเกิดเทียบในไทยลีกเนี่ยก็เล่นได้แบบสบายๆเลยนะครับเพราะว่ากองหลังไทยตัวใหญ่เนี่ยก็ไม่ค่อยมีเยอะสักเท่าไหร่ส่วนมากต้องไปสู้กับแนวรับต่างชาติซะมากกว่าโดยตัวของอากาซินี่เริ่มค้าแข้งในสโมสรบ้านเกิดอย่างอัลซูวาอิกตั้งแต่อายุ 18 แล้วก็ประสบความสำเร็จ มีส่วนในการพาทีมคว้าแชมป์ลีกโอมานในซีซั่น 2017 ถึง 2018 รวมถึงยังได้แชมป์บอลถ้วยและซุปเปอร์คัพและด้วยความที่ลงต่อเนื่องตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับก็เลยทำให้เขาก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักและเป็นนักเตะขาประจำในฟุตบอลรายการ AFC ครับแต่ก็ไม่เคยไปไกลกว่ารอบ 16 ทีมสุดท้ายเลยจากฟอร์มแบบนี้ครับท้ายปี 2020 ตัวเขาเนี่ยโดนทางซิปาฮานทีมยักษ์ใหญ่จากลีกอิหร่านคว้าตัวไปแต่ปรากฏว่าไปแล้วก็ไม่ปังนะครับหลังจากที่ได้โอกาสลงสนามน้อยมากหลังได้ลงเล่นในเกมลีกไปเพียงแค่ 6 นัดเท่านั้นในช่วงเวลา 2 ปีสุดท้ายก็ต้องย้ายกลับมาค้าแข้งในบ้านเกิดอีกครั้งกับทางอัลซีฟจากนั้นครับพอย้ายกลับมากลายเป็นเรียกฟอร์มเก่งทันทีลงตัวจริงต่อเนื่องทำประตูได้เป็นเลข 2 หลัก 2 ซีซั่นติดและปีแรกที่ย้ายกลับมาพาทีมคว้าแชมป์ลีกรวมถึงบอลถ้วยและก็รายการซุปเปอร์คัพและก็ยังสามารถคว้าแชมป์ AFC ครับโดยนัดชิงเนี่ยเขายิงลูกปิดกล่องให้กับอัลซีฟเอาชนะกัวลาลัมเปอร์ซิตี้จากมาเลเซียไป3-0ฤดูกาลล่าสุดครับที่เพิ่งจบไปเขาเพิ่งจะพาทีมคว้าแชมป์ลีกมาครองได้อีกครั้งหนึ่งลงเล่น 18 นัดยิง 8 ลูกก่อนจะย้ายมาอยู่กับแบงคอกในฤดูกาลนี้ส่วนนามทีมชาติครับอัลกาซาดีถือเป็นตัวหลักเลยหลังติดมาทุกรุ่นตั้งแต่ U19 จนถึง U23 ก่อนจะมาถึงชุดใหญ่ซึ่งติดมาตั้งแต่อายุ 20 ปีเลยทีเดียวและตอนนี้ก็รับใช้ชาติมาแล้วกว่า 50 นัดสิ่งที่น่าสนใจก็คือประตูแรกในนามทีมชาติที่เขาทำได้คือการยิงใส่ทีมไทยครับเป็นเกมที่เราเตรียมทีมลุยศึกเอเชียนคัพ 2019 ตอนนั้นเนี่ยไทยก็มีมิรวันรายวัชเป็นเฮดโค้ชพร้อมนักเตะอย่างธีรศิลป์แดงดาชนาธิปสงกระสินรวมถึงธีราทรบุญมาทันซึ่งนัดนั้นเป็นการอุ่นเครื่องแบบปิดและโอมานชนะไป 2-0 หลังจากนั้นครับก็เป็นตัวหลักของทีมชาติมาหลายรายการทั้งบอลโลกรอบคัดเลือกรวมถึงรายการแบบฟีฟ่าอาหรับคลับและเอเชียนคัพรอบสุดท้ายที่ได้เจอกับทีมชาติไทยในยุคของมาซาทาดะ อิชิอิเสมอ 0-0 ในทัวร์นาเมนต์นั้นแต่ว่าเกมกับคีร์กิสถานเนี่ยเขาเป็นคนยิงประตูนะครับให้ทีมเสมอ 1-1 แต่ไม่ดีพอที่จะทำให้โอมานเข้ารอบเพราะจบด้วยการเป็นอันดับ 3 ของกลุ่มส่วนบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 ที่เพิ่งจบไปตัวเขาเพิ่งจะยิงประตูใส่มาเลเซียและมีส่วนช่วยทีมคว้าแชมป์กลุ่มดีผ่านเข้าสู่รอบ 18 ทีมสุดท้ายพร้อมกับคีร์กิสถานและก็ส่งมาเลเซียกับไต้หวันเนี่ยตกรอบไปรอบ 18 ทีมเนี่ยนะครับโอมานก็ต้องอยู่ในสายเดียวกับเกาหลีใต้อิรักจอร์แดนปาเลสไตน์แล้วก็คูเวตส่วนสไตล์การเล่นเป็นนักเตะที่มีร่างกายที่หนาครับแต่ก็ยังมีความเร็วในเรื่องของการปะทะสปีดต้นจัดจ้านด้วยและก็การวิ่งหาช่องในการยิงประตูถือว่าเลี้ยงลายได้ดีและยังมีความเป็นเพชฌฆาตในกรอบเขตโทษก็ต้องมาดูกันว่าตัวนักเตะจะมาประสานงานกับทางลูก้าอาซิช หรือว่าริเจโรซิปโควิชแทนที่ของวิลเลนโมต้าได้ดีมากน้อยแค่ไหนไปต่อที่เรื่องราวของชาริล ชัปปุยกันหน่อยนะครับอนาคตของเขาชัดเจนหรือยังกับการท่าเรือซึ่งก็ต้องยอมรับความจริงนะครับว่าสัญญาของเจ้าตัวเนี่ยหมดแล้วกับสิงห์เจ้าท่าเดินหน้าหาสโมสรใหม่ได้ทันทีและก็ซีซั่นก่อนเนี่ยถูกปล่อยไปให้กับเชียงใหม่ FC ในไทยลีก 2 ยืมตัวไปใช้งานแล้วก็ถือว่าสร้างสีสันกับลีกรองได้ดีพอสมควรและก็มีโอกาสลงเล่นซะเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะครับถ้าเขาไม่ประสบปัญหาการบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนแต่ในเมื่อไม่อยู่ในตัวเลือกของการท่าเรืออีกแล้วนะครับการเลือกต้นสังกัดของชัปปุยถ้าไม่ได้มีออปชั่นในการยืมตัวที่จำเป็นต้องไปหรือว่าถ้าเกิดเลือกได้เนี่ยชัปปุยต้องเลือกหัวเมืองใหญ่ๆไม่งั้นจะไม่ลงเอยด้วยการออกไปเล่นลีกรองกับเชียงใหม่ FC เพราะว่าเชียงใหม่เป็นเมืองใหญ่และก็มีทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้แตกต่างจากกรุงเทพพอได้กลับมาเนี่ยนะครับการอยู่ในกรุงเทพมันทำให้ชีวิตเขาลงตัวในการใช้ชีวิตกับครอบครัวธุรกิจต่างๆที่เขาอาจจะทำหลังจากนี้และที่สำคัญเลยคือเขาต้องดูว่าเขาจะสร้างมูลค่าให้กับทีมไหนที่มีความจริงจังและบริหารจัดการฟุตบอลเป็นดังนั้นถ้าเกิดเป็นเคสที่เป็นข่าวกับทางกระทิงเพลิงบางกอก FC เนี่ยผมมองเลยนะครับว่ากระแสฝั่งธนหรือว่าบางมดเนี่ยโอ้โหกระหึ่มแน่นอนถึงแม้ชัปปุยจะไม่ได้อยู่ในช่วงที่ดีที่สุดในการค้าแข้งแต่ชื่อเสียงของเขายังเป็นดาวค้างฟ้าด้วยหน้าตาที่หล่อเหลาและฝีเท้าเล่นในลีกรองยังคงสบายอยู่นะครับผมเคยไปนั่งดูเขาเล่นกับเชียงใหม่ FC เนี่ยการออกบอล vision ในการจ่ายบอลการเล่นร่วมกับเพื่อนแล้วก็ด้วยความเก๋าเกมที่มากขึ้นพอเป็นนักเตะที่อายุเยอะผมก็เชื่อว่าเขาจะเติมเต็มในเรื่องของประสบการณ์ให้กับน้องๆเด็กๆหลายคนที่อยู่ที่บางกอก FC ซึ่ง 27 เกมกับเชียงใหม่ FC จ่ายไป4แอสซิสต์ผมคิดว่าการมาครั้งนี้คุ้มค่ากับบางกอก FC แน่นอนไม่ว่าจะลงทุนกี่บาทก็ตามและเป็นความได้เปรียบของบางกอกครับเพราะว่าอยู่ในกรุงเทพดังนั้นเนี่ยชัปปุยเองต้องการทีมในโจทย์พวกนี้ครับดังนั้นค่าเหนื่อยเนี่ยผมว่าตกลงกันได้และที่สำคัญเนี่ยบางกอกอาจจะหาผลประโยชน์จากการที่ชัปปุยมาอยู่กับทีมนี้ในหลายช่องทางซะด้วยซ้ำไปก็จับตาดูเลยนะครับถ้าเกิดเปิดตัวกันจริงๆเนี่ยจะสร้างกระแสความคึกคักให้กับทีมในโซนนี้แน่นอนสำหรับไทยลีก 2 กับฉายาเทพบุตร AEC สามีล้านเมียตามที่เคยถูกตั้งไว้ในช่วงติดทีมชาติไทยเอาเป็นว่าใครได้เห็นเขาใกล้ๆใครได้ขอลายเซ็นเขาใครได้ขอเสื้อเขาก็เป็นความฝันไม่เกินจริงของสาวๆไทยหลายคนแน่นอนครับ ไปท้ายที่ตราด FC อีกหนึ่งทีมในลีกรองนะครับที่ตกลงไปจากซีซั่นที่ผ่านมาก็เปิดตัวกองหน้าดีกรีนักเรียนไทยแล้วก็ทีมชาติไทยรุ่นเยาวชนอย่างอนุศักดิ์เหล่าแสงไทยปัจจุบันอายุ32แล้วนะครับเป็นอดีตเด็กปั้นของอัสสัมชัญยูไนเต็ดแล้วก็เมืองทองยูไนเต็ดประสบการณ์ของศักดิ์เนี่ยนะครับก็อยู่กับท่าเรือพัทยาชัยนาทและก็ทีมล่าสุดเนี่ยคือมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตในไทยลีก 3 ตอนขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยถูกคาดหมายว่าจะเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงที่พิสูจน์ตัวเองในเวทีทีมชาติชุดใหญ่แน่นอนเพราะว่าติดตั้งแต่ในชุด 12 ปียาวมาเหลือชุดเดียวที่ไม่ติดก็คือทีมชาติชุดใหญ่แต่นี่คือนักเตะพเนจรอย่างแท้จริงนะครับอีกหนึ่งคนในวงการฟุตบอลไทยเพราะว่าสโมสรตราดคือสโมสรที่ 17 ของศักดิ์ดาบ2แล้วนะครับซึ่งฉายานี้ก็ได้มาจากการยิงประตูของเขานะครับที่เป็นนักเตะที่หาพื้นที่ในการไปซ้ำบอลจังหวะ2ได้บ่อยครั้งจนสื่อมวลชนเนี่ยตั้งฉายาไปเลยนะครับว่าฟุตบอลจังหวะแรกของอนุศักดิ์เนี่ยไม่มีทางยิงเข้าแบบโดยตรงนะครับส่วนใหญ่ต้องมีครั้งที่2ครั้งที่3จึงเป็นที่มาของฉายานี้ก็ยินดีกับน้องด้วยนะครับเพราะว่าตราดเองเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับเม็ดเงินมีเท่าไหร่ใช้เท่านั้นอาจจะไม่ได้กินหรูอยู่สบายแต่ที่แน่ๆคุณได้ทำฟุตบอลแบบสนุกอย่างแท้จริงและก็เป็นหนึ่งทีมที่เอาตัวรอดเก่งมากๆทั้งในเรื่องการหนีตกชั้นรวมถึงเรื่องการหาวิธีการกลับขึ้นมาบนลีกสูงสุดอีกครั้งหนึ่งครับ
และทั้งหมดนี้นะครับคือคิดไซโค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซโค้งอย่าลืมฝากกดติดตามมาด้วยแล้วก็นี่ครับกิจกรรมนี้นะครับแจกเสื้อให้เลยนี่5รางวัลรางวัลละ2ตัวนะครับก็แชร์คลิปนี้ให้เป็นสาธารณะและก็อย่าลืมนะครับติดแฮชแท็กเชียร์บอลยุโรปกับช้างแฮชแท็กช้าง X คิดไซโค้งแฮชแท็กคอบอลคอช้างคอเดียวกันแล้วก็แท็กเพื่อนซีที่เชียร์บอลยุโรปสุดมันไปพร้อมๆกันนะครับคุณจะมีโอกาสได้เสื้อครับนี่ครับเป็นเสื้อช้าง X กับ Ari Classic Jersey Limited Edition นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งแจกให้5รางวัลรางวัลละ2ตัวนะครับฝากติดตามกันด้วยกับกิจกรรมของช้างตรงนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมครับเราจะประกาศผลกันนะครับวันที่16กรกฎาคมในวันอังคารที่หน้าเพจของคิดไซโค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซโค้งลาไปแล้วสวัสดีครับอย่าลืมนะครับเล่นกันเยอะนี่เสื้อนี้สวยพร้อมแจกเลยนะครับ